นี่ ทุกคน สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดิน แสงสวยไหม <laughs> อันนี้เราอยู่ที่กอบงหวานนี่ ตัวนี้เป็นบงหวานเบอร์ 3นะทุกคนต้องบอกแบบนี้ แล้วก็2 ปีเนาะกอ2 ปี อันเนี้ย ไม่ได้สางกอทุกคนมันเลยจะดูกอแน่นๆเนาะเราไม่สางกอว่าเราสับเฉพาะหน่อรอบนอกนะมันก็เป็นหน่อเลย มีตาหน่อเต็มไปหมดเนี่ย สับเฉพาะหน่อรอบนอกแล้วก็ไม่มีการคุมไม่ได้คุมโคนนะ ก็คือเอาไว้งัดเพื่อที่จะขายนี่แหละ <laughs> ที่เราขายอยู่ ใกล้หมดแล้วทุกคนใกล้โค้งสุดท้ายของราคานี้เนาะราคาเหง้าสด เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็รีวิวตัวนี้ไปก่อน แล้วเราจะไปเปิดแปลงเบอร์2เพชรน้ำผึ้งเบอร์2เนาะอันนั้นอาจจะเป็น เดี๋ยวจะไปดูลำใหญ่กว่านี้ แล้วก็ให้หน่อลึกแล้วก็หน่อใหญ่กว่าตัวนี้นะแต่อันนั้นน่ะเราจะเอาลงถุงก่อนประมาณ ตุลาเนาะประมาณตุลาน่าจะพร้อมขายแต่ว่าราคามันจะสูงนะบงหวานเบอร์2ต้นละ200 บาทไม่รวมส่งเด้อ ส่วนราคานี้ ใกล้หมดแล้วนะเหง้าสด ชุด5เหง้า450 บาทรวมส่ง ใกล้หมดแล้วย้ำอีกทีว่าใกล้หมดแล้วนี่คือหน่อประมาณนี้ กินก่อนเนาะ กินโชว์เนี่ยก็ให้เห็นนะข้างหลังเห็นไหมอันนี้เราอยู่ในหลุม <laughs> มันก็เลยเห็นแบบใกล้กอใช่ไหมเราไม่ได้อยู่ข้างบนนะเราอยู่ในหลุมมันเป็นหลุมแบบบ่อ
มันเป็นสระน้ำ
มันเป็นหลุม มันเป็นทางลงสระน้ำก็เลยทำให้เพื่อนเห็นกอได้ชัดไง ประมาณนี้ยาวเลยนะแกะทีเนี้ย เนี่ยก็มันกินสดได้ จริงนะทุกคน แล้วผลวิจัยเขาก็ออกมาแล้วว่าไม่มีไซยาไนด์นะย้ำอีกที ว่า ถ้าว่าหัวอ่อนก็จะยอมรับเพราะว่าเชื่อผลวิจัยเนาะตอนแรกก็ ต่อต้านเหมือนกันแต่ว่าใครจะมานั่งกิน หน่อไม้ดิบทั้งวันทั้งคืนหรือว่ากินเยอะจนมีผลอะไรอย่างนี้เนาะ ก็แค่มันไม่ขมว่ากินดิบได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งกินเล่นเนาะ กินแค่2หน่อนี่ก็ท้องอืดแล้ว ตดไม่รู้จะตดยังไง <laughs> โอเค มันไม่ขมเอาไปลวกเนี่ยหลายคนก็รู้ว่าไปลวกน้ำนิดนึงมันจะกรอบแล้วก็ทานอร่อยไปกินกับ <coughs> น้ำพริกกะปิอะไรเงี้ยผัดน้ำมันหอยได้แล้วก็ ถ้าดิบเนี้ยก็ไปทำส้มตำเราเคยลงคลิปทำส้มตำไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะรีวิว เมนูเนาะ ประมาณนี้ทุกคน ใกล้หมดแล้วย้ำอีกทีสำหรับตอไผ่บงหวานแบบตอสดหรือเหง้าสดนะทุกคนนะ มันเป็นประมาณนี้นี่ หลายคนก็มองว่ามันแก่แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากอันนี้แหละทุกคนนี่หน่อมันก็เกิดจากตรงนี้แหละนี่พอเราตัดแต่งไปมันก็อยู่แก่ใช่ไหมแต่หน่อมันก็เพิ่งออกมาเนี่ย นี่หน่อเต็มเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม นี่มีหน่อเห็นไหมมันก็เกิดจากลำพวกนี้แหละ แต่ลำไผ่บงหวาน ลำไผ่บงหวานมันจะดูเหมือนไม้ตายอยู่แล้วเนาะ งั้นก็ปลูกไปแล้วก็อย่าให้ดินแห้งรดน้ำตามวิธีที่แนะนำ แต่ถ้าใครที่เคยสั่ง ซื้อไผ่ตอสดอ่ะจะรู้ว่าจะรับมือกับแบบนี้ยังไงว่ามันปลูกง่ายมากเพราะว่า เราไม่ได้เกาเง่าจนเล็กนะมันจะเป็นแบบตุ้มรากไปอะไรเงี้ย เอาไปฝังลงดินแล้วก็ทำให้ดินชื้นเหมือนที่เราปลูกก็คือ เราขุดออกปุ๊บเราก็ฝังแทนไปเลย ง่ายสุดๆคือส่วนตัวแล้ว ไม่เคยปลูกต้นที่ชำต้องบอกแบบนี้ก็ปลูกตอสดหมดทั้งหมดที่ขยายอยู่นี่ก็คือตอสดบางที เอาไปกองทิ้งไว้เผาไฟ <laughs> มันก็ไม่ตายมันแตกขึ้นมาก็หยิบมาปลูกประมาณนั้นโอเคทุกคนประมาณนี้แค่มาบอกว่ามันกินสดได้จริงแล้วก็ลักษณะกอของเรามันจะเป็นกอไผ่แน่นมันก็เลยดูเป็นอย่างนั้นแล้วธรรมชาติของไผ่บงหวานลำมันจะสีนี้อยู่แล้ว กับถ้าเกิดมันแน่นมากก็สีเหลืองที่เราให้ดูเนาะอันนี้มันเป็นกอที่แบบอายุน้อย อันนี้ไม่น่าถึง2 ปี อันนี้จะปีกว่าๆเนาะ แต่ว่าไอ้รุ่นที่เราขุดอ่ะจะเป็น 2-3 ปีนั่นแหละ ส่วนถ้าเกิดลำไหนที่มันแก่มากจริงๆมันก็จะแห้งตายไปเลยในกออันนั้นน่ะคือเอาไปขายไม่ได้อยู่แล้วนะ ให้เข้าใจตรงกัน ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละ